นะครับ ตามโครงการพระราชดำริฝนหลวงนั่นเองนะครับ ในขณะนี้ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศเดินทางมา
กระผมเรืออากาศโทสัตพัฒน์ทองศรีเป็นผู้ช่วยนายเวรประจำศูนย์รักษาการกองบิน 6 ระหว่างรักษาหน้าที่ในการปกติครับ
ผู้บัญชาการทหารอากาศ ตรงหน้า ไม่ได้ มือลง
กองทัพอากาศได้เข้าร่วมภารกิจฝนหลวงมาโดยตลอด ทั้งสนับสนุนอากาศยานบุคลากรเทคโนโลยี ตลอดจนบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก และเพื่อให้ทุกท่านได้ทราบถึงวัตถุประสงค์ ตลอดจนความสำคัญในการปฏิบัติภารกิจนี้ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญพลอากาศโทอนุรักษ์ รมนารักษ์ เจ้ากรมยุทธการทหารอากาศ
นับตั้งแต่ทรงขึ้นครองราชย์ทรงตระหนักถึงภัยแล้งและการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรและบริโภคอุปโภคว่าเป็นปัญหาที่รุนแรงและสำคัญยิ่ง จึงทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งคณะปฏิบัติการฝนหลวงขึ้นหน่วยบินปฏิบัติภารกิจฝนหลวงของกองทัพอากาศได้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับพื้นที่ต่างๆโครงการพระราชดำริฝนหลวงรวมจำนวน 6 เครื่องประกอบด้วยเครื่องบินลำเลียงแบบที่2กจำนวน 2 เครื่อง มีการทำฝนหลวงจำนวน 3 โครงการคือ 1. โครงการวิจัยและพัฒนาการใช้ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้กระผมขอเรียนเชิญผู้บัญชาการทหารอากาศได้กรุณามอบพวงมาลัยให้แก่ผู้แทนหน่วยบินเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่นักบิน
กับผมนาวาอากาศโทจิรายุทธบุญละผู้ว่าฝูงบิน231กองบิน23พร้อมนำเครื่องบินโจมตีแบบที่7อัลฟาเจ็ตและกำลังพลปฏิบัติฝนหลวงเมฆเย็นและยับยั้งความรุนแรงจากพายุลูกเห็บครับ ลง
บินและเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยบินค่ะ
นายทหารชั้นผู้ใหญ่ ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงกองทัพอากาศ คณะทำงานฝนหลวงกองทัพอากาศ นักบิน เจ้าหน้าที่หน่วยบิน และผู้ร่วมพิธีทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีส่งหน่วยบินปฏิบัติภารกิจฝนหลวงกองทัพอากาศ ประจำปี 2568 ในวันนี้ โดยสามารถปฏิบัติภารกิจยับยั้งการเกิดลูกเห็บได้ในพื้นที่ 15 จังหวัดภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้โปรดอธิบายประทานพร ให้ทุกท่านปราศจากภยันตรายทั้งปวง ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจสมตามความมุ่งหมาย และเดินทางกลับที่ตั้งโดยสวัสดิภาพโดยทั่วกัน
การปฏิบัติจากท่านผู้บัญชาการทหารอากาศเรียบร้อยแล้วครับ เราได้เตรียมฐานปฏิบัติการของเฉียงเหนือตอนล่างครับ ส่วนที่ 3 2 BT 67 ครับ เครื่องแรกจะรับผิดชอบในที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับวางกำลังเรียนเชิญในส่วนที่ 2 เป็นเรื่องของการวิจัยครับ
วิจัยพัฒนาการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีการพ่นสารสู่ก้อนเมฆหรือการประดิษฐ์เฮลิคอปเตอร์ของเราการเริ่มใหม่คือโครงการวิจัยพัฒนาการใช้โดรนในการปฏิบัติการฝนหลวงภาคพื้นภาคเหนือประเทศไทยครับ
หนึ่งสอง อ่ะช่างภาพเชิญครับ